สวัสดีครับเป็นช่วงที่2นะฮะเมื่อสักครู่นี้นะดอกรักอัดคลิปแล้วนะครับพอดีดวงอาทิตย์ส่องมานะฮะคิดว่านะฮะ ภาพออกมาจะไม่สวยที่ไหนได้นะฮะไปลองกด ดูแล้วโอ้สวยอะฮะสวยแปลกด้วยนะ มองดูเหมือนกับอยู่ในเทคเลย <laughs> นะครับนะฮะ วันนี้นะฮะหมดหน้าที่ของผู้ให้แล้วนะครับสำหรับ ดอก1ดอก2แล้วก็ดอก3นะครับนะฮะ วันนี้นะฮะเดินทางเข้าเมืองพิษณุโลกนะครับนะฮะพาดอก2ไปหาหมอนะครับแล้วก็จะเลยไปกราบขอพรหลวงพ่อใหญ่พระพุทธชินราชนะฮะนะสำหรับดอก3นะครับไปเมืองเพชรบูรณ์นะครับต่างคนต่างเข้าเมืองกันนะไปดูฟาร์มไก่นะ <laughs> นะครับ ท่านใดนะฮะโชคดีบ้างกับดอกรักเมื่อวานนี้นะครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะฮะโอ้เห็นเขาถูกรางวัลที่1กันจังเลยนะฟังข่าวนะครับคนนั้นก็ถูกคนนี้ก็ถูกนะฮะ คนใกล้ใกล้ๆบ้านเรานะคือ คนคลองสารลายเหรอฮะทาง อำเภอชนแดนเรานี่เองนะรางวัลที่1นะเข้ามานะเห็นบอกว่าได้ใบหนึ่งแล้วก็มาซื้อที่ตลาดดงขุยด้วยนะนะฮะ มาซื้อที่แผงดอกรักลอตเตอรี่ทั้งสามแผง3ดอกหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ความกระจ่างนะครับเพียงแต่ว่านะคน สารลายนะฮะได้รางวัลที่1 1ใบนะมาซื้อที่ตลาดดงขุยนะครับว่าเป็นตลาดนัดว่างั้นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะสืบดูนะครับนะฮะอาจจะเป็นแผงดอกรักทั้ง3แผง2ดอกก็ได้ทั้ง3แผง3ดอกก็ได้นะฮะ <laughs> ครับผม เดี๋ยวจะ กราบ หลวงพ่อนะฮะ เผื่อนะฮะเพื่อนๆที่ รับชมคลิปดอกรักอยู่นะครับนะฮะเดี๋ยวขอพรใหญ่ๆมาฝากเลยนะฮะ <laughs> ให้แต่โชคคนอื่นนะครับ เจ้าของ ไม่ได้โชคกับเขาเลยนะครับไม่เป็นไรนะยังไงแล้วก็ภูมิใจนะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับที่ท่านนะได้รางวัลกับดอกรักทั้ง3ดอกนะครับนะฮะทั้ง3ดอกไม่ได้โชคกับเขาไม่เป็นไรนะฮะขอให้ท่านได้ก็แล้วกันนะฮะก็ดีใจด้วยนะฮะ <laughs> ตอนนี้นะครับเราหยุดพักผ่อนแค่ 5 วันนะครับไม่มากไปกว่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับลอตเตอรี่งวดใหม่นี้นะครับเป็นลอตเตอรี่งวดประจำวันที่1ตุลานะปี63นะครับนะฮะ ก็อีกประมาณสัก2วัน3วันก็คงจะได้ไปกดใหม่กันแล้วนะครับนะฮะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าท่านนะฮะ ตามเลขมาแล้วยังไม่ออกนะครับนะฮะยังไงก็จองดอกรักได้เลยนะครับ0872014645 จองก่อนได้รางวัลใหญ่ก่อนนะครับ ช่วงระหว่างที่ดอกรักได้หวยมานะครับถ้าหากว่าท่านใดจองนะดอกรักก็จะดึงไว้ก่อนเลยนะครับยังไงแล้วก็ขอส่งข่าวนะครับถ้าหากว่าท่าน ตามเลขมาแล้วนะฮะยังไม่ออกนะไปหาตรงไหนก็ไม่ได้นะสั่งตายตัวเลยกับดอกรักทั้ง3ดอกได้เลยนะครับนะฮะนะรับรองท่านจะไม่ผิดหวังเด้อเด้อ